ค่ะ หมูดำนะคะ เนื้อดี เนื้อดีค่ะ หนังบางๆ น้ำมันบ่หลายนะคะ เฮาก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละ บ่มีหัวก็บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารนะคะ อันนี้หมู 40 มื้อ หมูน้อยนะคะ 40 มื้อ ออกวันที่ 24 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 28 ค่ะ เป็นหมู 10 จักมื้อแล้วฮะ เดือนหนึ่งกับ 4 มื้อนะคะ ยังบ่ทันฮอด 40 มื้อเนาะ ออกวันที่ 24 ธันวา นี่ก็ 28 มกรานะคะ แข็งแรงค่ะ ก็กินแบบนี้แหละ มีไอ้เศษหญ้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวโพด ต้นข้าวโพดที่มันบ่สมบูรณ์นะคะ เฮาก็ตัดมา ตัดมาให้เพิ่นกินอยู่เบิดมื้อนะ หรือว่าจะเป็นหญ้าหวานนะ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ หญ้าเนเปียนะคะ ตัดมาให้เขาจะกินอยู่เบิดมื้อเลยเนาะ แล้วหรือว่าจะเป็นอ้อยนะคะ อ้อย ยอดอ้อยนะ ถ้าบ่ยอดอ้อยเป็นลำนะคะ อุดมพรจะผ่านะคะ บ่แม่นผ่าหรอก จะปอกเปลือกให้เพิ่นนะคะ จะหย่ำอยู่เบิดมื้อเนาะ ปอกเปลือกให้นะคะ กินแล้วก็นอนนะคะ นอนตื่นขึ้นแล้วก็มากิน นี่แหละ แต่ก่อนปล่อยนะคะ เพิ่นก็ออกคอก แต่บ่ทันได้ แต่น้อยๆ ออกคอกนะ แล่นเล่น ทีนี้เธอดื้อหลาย ไปบ่จักมา ก็เลยตี พยายามบ่ให้เพิ่นออกนะคะ จะอยู่ในคอกจั่งซี้แหละ บ่เลี้ยงหลายเนาะค่ะ เลี้ยงแค่นี้ อันนี้ก็มีผู้จองแล้วนะคะ แล้วก็หมูเดือนหนึ่งนะคะ หมูเดือนครึ่งนะคะ 40 มื้อนะคะ อุดมพรก็จะขายตัวละ 1,000 เนาะนะคะ อันนี้ก็คู่หนึ่งนะคะ ตัวเมียตัวผู้นะคะ ตัวละ 1,000 ก็จะเป็น 2,000 นะคะพี่น้อง เอาแค่นี้ก็นั่นน่ะ อยู่กับทริปหมูดำนะคะ หมูดำหมูป่า เพิ่นว่าป่า แต่อุดมพรบ่รู้หรอกว่าเป็นพันธุ์หยังนะคะ ฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าหมูป่ากับป่านำเพิ่นนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นแม่สาวนะคะ ท้องแรกค่ะ เธอได้ห้าตัวนะคะ ท้องแรก เธอได้ห้าตัว พ่อพันธุ์เพิ่นกะเชือดแล้วนะคะ ก็จะเอาตัวสายพันธุ์ตัวใหม่มาผสมนะคะ ก็จะเป็นการผสมเทียมเอาเนาะ แล้วก็จะเลี้ยงรุ่นน้อยนี่แหละพี่น้อง เลี้ยงตัวผู้ไว้ตัวหนึ่งนะคะ เอาไว้ผสมพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์ เสียดายพันธุ์เพิ่นเนาะ พันธุ์ดีมากเลยนะคะ เนื้อแดงนะคะ เนื้อแดงดี หนังบ่หนานะคะ หนังบ่หนา น้ำมันบ่หลายนะคะ เนื้อสวย เป็นแบบหมูเลี้ยงง่ายพร้อมพี่น้อง ขอบคุณนะคะ หมู่พวกที่ติดตามงานนะคะ กับอุดมพรพาเพลินนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ